บางท่านเองก็อาจจะไม่มีทรัพย์สินเงินทองในการที่จะทำบุญให้ทาน พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าการที่เรานั้นถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ก็ยังได้บุญมากกว่าการที่เราให้สิ่งของต่างๆด้วย หรือเราเองเป็นผู้ที่รักษาศีลห้า อย่างเช่นเราเองไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่มีความโลภอยากจะได้ของของคนอื่นที่เขาไม่ได้ให้ หรือไม่ประพฤติผิดในกามทั้งหลาย เราไม่พูดโกหก เราไม่ดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท การรักษาศีลห้าแบบนี้ก็เป็นมหาทาน เป็นการมีเมตตา เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นถ้าเราไม่มีเงินทอง ไม่มีสิ่งของในการทำบุญให้ทานที่เป็นอามิสทาน หรือการให้สิ่งของต่างๆ เราเองก็รักษาศีลห้าเพื่อเป็นมหาทานได้ และก็เป็นทานที่ยิ่งใหญ่ด้วย หรือบางท่านเองถ้าอยากจะทำบุญให้ทานที่สูงกว่าศีลห้าก็คือการเจริญเมตตานั่นเอง การเจริญเมตตาก็อย่างเช่นใครจะด่าใครจะว่าเรา เราก็ไม่มีความโกรธ ไม่มีความแค้นเคือง เราเป็นผู้ที่มีความเกื้อกูล มีความเมตตา ถ้าเราสามารถเจริญเมตตาภาวนาแบบนี้ได้ มันก็จะได้บุญได้อานิสงส์มาก หรือถ้าเรามีปัญญาที่สามารถพินิจพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง เช่นตาไปเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รส กายสัมผัส ใจนึกคิดแล้ว เห็นความไม่เที่ยงของสิ่งเหล่านี้ เห็นความเปลี่ยนไป เห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ มันแตกสลายได้ มันไม่มีตัวตน มันเป็นอนัตตา การมีปัญญาเห็นการเกิดดับแบบนี้ เห็นความเปลี่ยนแปลงแบบนี้ อันนี้เรียกว่าการทำบุญที่สูงที่สุด เพราะการทำบุญแบบนี้ ถ้าพินิจพิจารณาเห็นแบบนี้อยู่ตลอด ก็เป็นหนทางที่จะนำพาให้หลุดพ้นจากสังสารวัฏนี้ได้